สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่การทำการ์ดวาเลนไทน์น่ารักน่ารักจากโปรแกรม Photoshop นะครับ วันนี้เราก็จะเลือกสร้างนะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็ New นะครับ เลือกสร้างที่ หนึ่งพันสี่สิบ นะครับ หนึ่งพันสี่สิบ คูณด้วย หนึ่งพันสี่สิบ ครับ Resolution เจ็ดสิบสอง พิกเซล นะครับ Color Mode ก็เป็น อาร์ จี บี นะครับ เป็นงานแสดงทางจอนะครับ คลิกโอเคไปนะครับ จากนั้นก็เพิ่ม layer มาหนึ่ง layer นะครับ พี่ขอวัดสีจากตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อได้ layer มาแล้วนะครับ เราก็ Alternate แล้วก็ Delete นะครับ จากนั้นพี่ก็ไปเอารูปหัวใจมานะครับ สำหรับตรงนี้ เมื่อได้มาแล้ว พี่ก็จะกด Ctrl แล้วก็คลิกไปหนึ่งครั้ง มันเกิด selection แบบนี้ แล้วก็ปิดตารูปหัวใจไปนะครับ จากนั้นก็เลือกเพิ่ม layer มาอีกหนึ่ง layer นะครับ ไปที่คำว่า edit นะครับ stroke ครับ นี้พี่จะเลือก stroke เป็นสีขาวนะครับ สีขาว ไซส์แค่สิบ สี่พิกเซลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ต้องเลือก center นะครับ ก็กดโอเคไปครับ ได้แล้วนะครับ เราก็ขยายนิดนึงครับ จากนั้นก็มาเลือกตรง เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ X แล้วก็เลือก Outer Glow นะครับ Outer Glow ตรงนี้พี่จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงครับ สีแดงประมาณนี้นะครับ คลิกโอเค แล้วก็มาเลื่อนปรับนะครับ ปรับนะครับ ปรับความฟุ้ง ความปรับให้มันฟุ้งๆนะครับ ให้มันมีขอบแบบนี้ แล้วก็จากนั้นก็เลื่อนขึ้นไปที่คำว่า gradient overlay นะครับ ที่จะเลือกสีตรงนี้นะครับ เลือกสีนี้ แต่ว่าตรงนี้ตรงสีดำเนี่ยนะครับ ตรงสีดำตรงเนี้ยพี่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ก็เลือกไล่ไล่มาไล่ดูอย่างเงี้ยนะครับ ก็คลิกตามที่เราชอบใจนะครับ แล้วก็คลิกโอเคไปนะครับ นี่ก็โอเค ก็โอเค เราก็จะได้อย่างนี้มา จากนั้นพี่ก็จะเอาตัวหนังสือนะครับ เลือกตัวนี้ copy นะครับ Ctrl C แล้วก็มา Ctrl V ตรงนี้นะครับ ตัดให้มันมาเป็นหนึ่งบรรทัดหนึ่งบรรทัดนะครับ ตรงนี้พี่เอาแค่เก้าสิบนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ เก้าสิบ นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาหน่อยนึงนะครับ ก็มาตรงว่า เอฟ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Outer Glow ครับ สำหรับตรงนี้พี่ก็จะเลือกสีแดงเหมือนกันนะครับ สีแดง แล้วก็ เลื่อนนะครับ นะครับ ลองปรับดูนะครับ นะครับ ก็คลิกโอเคไปนะครับ จากนั้นเราก็เลือกทั้ง layer นี้ แล้วก็ layer ของตัวหนังสือนะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วก็คลิกนะครับ แล้วก็ Ctrl T นะครับ นั้นก็จับเอียงครับ ไม่ได้ มันไปติด background ด้วยครับ เอาใหม่ครับ กดเลือกตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือ แล้วก็กด Shift ค้างไว้นะครับ คลิกที่รูปหัวใจครับ แล้วก็ Ctrl T นะครับ นั้นก็จับเอียงครับ นะครับ แล้วก็ ให้มันไปทาง ซ้ายนิดนึงนะครับ ครับ นี่ก็ เสร็จแล้วนะครับ ได้การ์ดมาหนึ่งอันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura ห้าห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ